หมูทำน้องแรงลูก หัวหมู หัวหมู เอามานี่ นี่ครับทำน้องแรงไปลูก เอามานี่หายายมา เอานี่มานี่มาลงมา โอ้ เอามานี่เก่งนะ รู้เรื่องนะลูกนะ วันนี้ไม่ทำน้องนะครับ งับหนู